ช่วงช็อปธุรกิจ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงช็อปธุรกิจในวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะคะอาจจะแปลกใจว่าส้มมายืนทำอะไรในครัวนะคะแน่นอนค่ะว่าส้มจะมาปรุงอาหารโชว์คุณผู้ชมอย่างแน่นอนละค่ะการทำอาหารสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยนะคะจะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะเชื่อเลยหลายๆท่านเนี่ยนะคะทำงานยุ่งใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะทำอาหารและหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีฝีมือในการทำอาหารที่อร่อยสักเท่าไหร่เหมือนส้มนะคะแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะเอาเป็นว่าง่ายๆค่ะเพียงแค่ในตู้เย็นของเราเนี่ยนะคะมีเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าในตู้เย็นของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ค่ะคุณผู้ชมคะเราได้พระเอกหรือว่านางเอกเป็นไก่ของเรามาแล้วค่ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำอาหารกันเลยค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยนะคะนำผงหมักแบบนี้ค่ะสำเร็จรูปเนี่ยนะคะมาใส่ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็คลุก นี่คลุกเสร็จแล้ว ค่ะคุณผู้ชมคะได้แล้วพอเราใส่ผงเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็หมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็เอาไปเข้าเตาไมโครเวฟนะคะ สำหรับเวลาที่เราจะเข้าไมโครเวฟนั้นนะคะคุณผู้ชมกี่นาทีนั้นก็ขึ้นอยู่กับเนื้อนะคะว่าชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะก็อย่างอันนี้นะคะก็ประมาณ 5-10 นาทีเนาะ10 นาทีเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมดูกันดีกว่าว่าหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหน นี่หน้าตาของไก่นะคะค่ะคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะอาจจะงงว่าเอ๊ะวันนี้ส้มจะมาบอกธุรกิจอะไรคุณผู้ชมใช่ไหมล่ะคะวันนี้เนี่ยนะคะส้มเลยจะพาไปดูธุรกิจกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นเกี่ยวกับผงปรุงอาหารนะคะสำเร็จรูปค่ะนั่นก็คือบริษัทโฟร์ฟู้ดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะจะไปพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการนะคะของบริษัทโฟร์ฟู้ดกันค่ะถึงผลิตภัณฑ์นี้นะคะว่าถ้าหากเราเนี่ยนะคะอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์นี้หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะคะเราต้องทำอย่างไรบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้เนี่ยนะคะส้มก็อยู่กับคุณสมเจตน์ ปัญจวัฒนากูรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทโฟร์ฟู้ดค่ะสวัสดีค่ะพี่สมเจตคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่สมเจตส้มได้โชว์ฝีมือให้คุณผู้ชมได้ชมในการปรุงอาหารด้วยผงปรุงสำเร็จรูปของบริษัทของพี่สมเจตค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ส้มก็เลยอยากจะถามก่อนอื่นเลยนะคะว่าธุรกิจของบริษัทโฟร์ฟู้ดเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจแบบไหนคะพี่สมเจต
คือบริษัทโฟร์ฟู้ดนะครับเราก่อตั้งมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเราจะผลิตเพื่อป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลักเพราะฉะนั้น บุคคลทั่วๆไปเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักบริษัทโฟร์ฟู้ดเพิ่งจะมีมา2
ค่ะ
ปีให้หลังเนี่ยเราเริ่มที่จะมีขยับขยาย โดยใช้แบรนด์ตาไทเชฟครับแล้วก็มีผลิตเพื่อป้อนให้กับร้านค้า
อ๋อ
แล้วก็SME
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้อ๋อสินค้าของบริษัทโฟร์ฟู้ดเนี่ยค่ะพี่เป็นสินค้าประเภทไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ สินค้าของบริษัทโฟร์ฟู้ดส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเป็นผงปรุงแต่งกลิ่นรสอาหารนะครับ
อื มค่ะอย่างที่ได้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะที่ส้มได้ปรุงอาหารค่ะแล้วนอกจากผงปรุงแต่งอาหารเห็นบอกว่ามีสินค้าอย่างอื่นด้วยเหรอคะพี่
ใช่ครับ คือจริงๆตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเราแยกออกเป็นสินค้าออกเป็นด้วยกัน2หมวดนะครับก็คือกลิ่นของคาวกับทางด้านของหวาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าอย่างของคาวเนี่ยที่ ลูกค้าเห็นโดยทั่วๆไปนะครับถ้าอย่างที่เราขายในรายอุตสาหกรรม
ค่ะ
อย่างสมมุติเดินเข้าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือเข้าตามร้านมินิมาร์ทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวไม่ว่าจะเป็นลายไส้กรอกลูกชิ้นนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยคือโฟร์ฟู้ดเนี่ยผลิตแล้วก็ป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ใช้วัตถุดิบของโฟร์ฟู้ดเนี่ยผลิตออกมาเป็นสินค้าของเขาไม่ว่าจะเป็นลายขนมขบเคี้ยวหรือว่าเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกไส้กรอกลูกชิ้นนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ส่วนถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านของหวานเนี่ยตอนนี้โฟร์ฟู้ดเพิ่งเริ่มทำ
อืม อ๋อเป็นตัวใหม่ใช่ไหมคะ
ก็จะมีไอติมน้ำผลไม้ไทยเชฟจุ๊บจุ๊บนะครับแล้วก็จะมีผงพุดดิ้งผงเต้าฮวยผงวุ้นเจลาตินแล้วก็จะมีพวกผงชานมอะครับอันนี้จะเป็นลายของหวานที่ทางบริษัทเริ่มผลิตนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ๋อ อ๋อก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเราเนี่ยนะคะสามารถนำไปปรุงสำเร็จรูปได้เลยเราง่ายๆวิธีง่ายๆเลยใช่ไหมคะพี่แล้วอย่างนี้เนี่ยจุดเด่นของธุรกิจของเราเนี่ยคืออะไรคะพี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถ้าจุดเด่นในส่วนของเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็คือโรงงานเนี่ยตอนนี้เราได้มาตรฐาน GMP และก็
ค่ะ ค่ะ
HACCP จากทาง BBQI นะครับถ้าเป็นลายที่เราส่งตามอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนใหญ่คือเราผลิตตามออเดอร์ลูกค้าแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะเรียกได้ว่าหลายๆหลายๆท่านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ฟังเนี่ยเริ่มอยากจะสนใจแล้วล่ะค่ะพี่
ครับ
เริ่มสนใจแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะอยากจะทำธุรกิจร่วมลงทุนกับเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องทำยังไงบ้างคะคุณสมเจต
จริงๆถ้าร่วมลงทุนกับธุรกิจของทางโฟร์ฟู้ดก็ไม่ยากนะครับก็คือสามารถโทรติดต่อเข้ามาที่ทางบริษัทว่าแจ้งความจำนงว่าอยากจะต้องการซื้อเพื่อไปจำหน่ายต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หรือว่าซื้อเพื่อเอาไปผลิตเป็นสินค้าและขายในร้านของตัวเองก็สามารถติดต่อได้เข้ามาเลยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีรับอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่ว่าต้องการสินค้าของทางโฟร์ฟู้ดเนี่ยไปจำหน่ายืก็
ค่ะ อ มก็คือตัวแทนจำหน่ายนั่นเองใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ สามารถสั่งเข้ามาได้เลยก็คือยอด
อืม
ถ้าเป็นในกรุงเทพและในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ
ค่ะ
เราจะดูคิวรถผ่านก็สามารถส่งได้ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยขั้นต่ำเราขอที่
อืม
5,000 ยอดขั้นต่ำ
อ๋อ
5,000 บาทเราสามารถจะส่งให้ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอ๋ออยากจะให้พี่สมเจตเนี่ยบอกช่องทางในการติดต่อที่ชัดเจนนิดหนึ่งค่ะให้กับคุณผู้ชม
ถ้าช่องทางในเรื่องของการติดต่อใช่ไหมครับก็สามารถโทรเข้ามาที่บริษัทได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่บริษัทก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8 โมงถึง 5 โมงครึ่งก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ก็ 02 968 3723 ถึง 6 นะครับแล้วก็เบอร์มือถือก็จะมีด้วยกัน3เบอร์
ค่ะ อืม
0818228168 แล้วก็จะมี 081 901 7580 แล้วก็เบอร์สุดท้ายก็ 081 869 7633 ครับ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่านี่นะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะอยากจะร่วมลงทุนกับธุรกิจนี้นะคะยังไงก็ติดต่อตามช่องทางที่พี่สมเจตบอกได้เลยค่ะสุดท้ายค่ะพี่สมเจตคะพี่สมเจตเนี่ยมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งไหมคะว่าเผื่ออยากจะร่วมลงทุนหรือว่าอยากทำธุรกิจประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของทาง โฟร์ฟูด นะครับจะมีด้วยกันเยอะมากมายนะครับอันนี้แล้วแต่ทางลูกค้าที่มีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อเข้ามาแล้วก็รวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าซื้อไปจำหน่ายต่อนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัวเด็ดๆด้วยกันก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับอย่างแรกจะเป็นผงหมักอย่างที่น้องส้มเมื่อตอนต้นชั่วโมงที่มีทำโชว์แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ตามร้านที่ขายข้าวเหนียวส้มตำนะครับ
อืม
ก็คือเนี่ยมีซื้อไปจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอติมน้ำผลไม้ไทยเชฟจุ๊บๆนะครับตอนนี้ก็ตัวนี้มาแรงไม่แพ้กันเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หน้าโรงเรียนหรือว่าตามตลาดนัดก็มีสั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับราคาจำหน่ายตอนนี้เนี่ยเราส่งให้แท่งละ8บาทนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ไปจำหน่ายประมาณแท่งหนึ่ง10
ค่ะ
ถึง 12 บาท
อืม
นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับทำเลสถานที่นะครับ
ค่ะ
บางเจ้าก็รับไปเป็นลังนะครับแล้วก็ไปฟรีซที่บ้านแล้วก็ใส่ลังโฟมไปจำหน่าย
อื
นะครับ ถ้าในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยลังเดียวเราก็ส่งแล้วนะครับลังหนึ่งก็240แท่งนะครับราคาก็
ม ค่ะ
1,920 บาทถ้าต่างจังหวัดเราขอขั้นต่ำ3ลังครับ
ค่ะ ค่ะพี่สมเจตคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากรับตัวแทนจำหน่ายแล้วเนี่ยยังได้ยินข่าวมานิดนึงว่าพี่สมเจตเนี่ยอยากจะได้คนไปร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับลืมไปเลยครับเพราะว่าจริงนอกจากว่าเราต้องการรับตัวแทนจำหน่ายที่ขายสินค้าเราแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางบริษัท โฟร์ฟู้ด นะครับก็ยังเปิดรับสมัครเราเรียกง่ายๆว่าเป็นฝ่ายขายตลาดสดนะครับก็คือรับสมัครใครที่
อืม
มีใจรักงานขายนะครับชอบงานลุยๆนิดนึงมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง
อืม
นะครับสามารถเข้าตอกซอกซอยแล้วก็รู้จัก ตลาดสดเป็นอย่างดีนะครับทางบริษัทเนี่ยมีเงินเดือนให้มีสวัสดิการให้นะครับสามารถสนใจติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้นะครับ
อืม
ผมขอฝากนิดนึงเมื่อกี้ลืมบอกทางน้องส้มไป
ค่ะ ค่ะ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำไปก็คือในส่วนของผงปรุงรสในส่วนไอ้ผงหมักบาร์บีคิวกับ
ค่ะใช่
กระเทียมพริกไทยนิวออร์ลีนไปแล้วนะครับกับไอติมน้ำผลไม้ไทยเชฟจุ๊บๆแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับผลิตภัณฑ์ของไทยเชฟจะมีตัวผงไก่ไทยเชฟ
ค่ะ อ๋อผงไก่
เรามีวางจำหน่ายแล้วที่โลตัสทุกสาขา
อ๋
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราได้มาตรฐานฮาลาลด้วย
อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
ชาวมุสลิมนะครับที่มีความสนใจอยากลิ้มลองชิมรสนะครับผลิตภัณฑ์ผงไก่ไทยเชฟก็สามารถ
ค่ะ
ไปหาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขาได้แล้วครับ
อื
ครับ
มค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะเป็นธุรกิจนะคะที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถร่วมได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือว่าจะซื้อไปเรียกได้ว่าใช้เองหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็ปรึกษาปัญหากับพี่เขาได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะส้มก็ต้องขอขอบคุณพี่สมเจตมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็แนะนำธุรกิจกับเราค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ